สวัสดีค่ะกับช่อง Maew flower model วันนี้เรามาเจอกันในรูปแบบของเหรียญโปรยทานดอกมะลิหอมนะคะ อันนี้ตกแต่งไข่มุกแล้วก็ ติดใบนะคะ อันนี้เราใส่เหรียญแล้วนะคะ อันนี้เรายังไม่ได้ใส่เหรียญนะคะ เราจะตกแต่งแค่มุกเฉยๆ อันนี้เป็นรุ่นแบบว่าเราใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ ถ้าเราจะใส่เหรียญเราก็กดเราก็ใส่ตามแนวริบบิ้นก็ได้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ริบบิ้นของเราเราจะใช้ริบบิ้นตาดอกไม้นะคะ ตัดอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเซนติเมตร พับครึ่งลงเว้นระยะห่างประมาณ สองถึงสาม เซนติเมตร ขึ้นฐานสี่เอาด้านยาวไว้ด้านบน อันนี้เส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่สองเราก็จะคล้อง เส้นที่สามเราก็จะสวมเข้าไปแบบนี้ เส้นที่สี่เราก็จะสอดมาด้านบนแล้วก็คล้อง จากนั้นเราก็ดึงให้แน่นนะคะ กดบีบเป็นรอย ต่อไปเราก็จะพับวนขวานะคะ เราจะเริ่มจากเส้น เส้นที่หนึ่งด้านขวาพับขึ้น หมุน อ่า เส้นที่สองนะคะ เส้นที่สาม จากนั้นก็เส้นที่สี่เราจะทำการสอด กดบีบให้แน่น จากนั้นเราก็พลิกกลับด้านมา เรามาจับริบบิ้นเรียงสี่เส้น อันนี้เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นที่สี่ ข้างล่างจะมีสี่เส้นนะคะ ข้างบนจะมีสี่เส้น เราจะเอาเส้นที่สี่ลงไป แล้วเราก็หยิบข้างล่างขึ้นมาทับ เหมือนเดิมค่ะ ทิ้งเส้นที่สี่ลงไป แล้วก็หยิบข้างล่างขึ้นมาทับบน เขาจะสลับกันในลักษณะนี้นะคะ ต่อไปเส้นที่สี่ทิ้งลงไป หยิบข้างล่างขึ้นมาทับ ทิ้งเส้นที่สี่ลงไป แล้วก็หยิบข้างล่างขึ้นมาทับ ริบบิ้นที่อยู่ข้างล่างหมดแล้วนะคะ จะมีอยู่ข้างบนสี่เส้น เราจะทิ้งเส้นที่สี่ลงไป จากนั้นก็จะเหลือสามเส้นนะคะ ริบบิ้นสามเส้นเราจะสอด นะคะ อ่า เส้นที่สามเราจะสอดเข้าไปในช่องที่หนึ่ง เส้นที่สองเราก็จะสอดเข้าไปในช่องเดียวกันนะคะ แต่เขาก็จะโผล่อีกช่องหนึ่งแบบนี้ เส้นที่สามเราก็จะสอดช่องเดียวกัน แต่เขาก็จะโผล่ในช่องถัดไปแบบนี้ช่องที่สาม จากนั้นเราก็ปล่อยมือแล้วก็ ทำให้เป็นลูกกลมๆนะคะ ดึงให้กระชับ เมื่อได้กลมๆพอประมาณแล้วนะคะ เราก็พลิกกลับด้านมา เรามาดึงด้านนี้อีกรอบนะคะ จากนั้นนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้ ต่อไปเราก็จะมาพาดสามนะคะ เราจะข้ามสาม เส้นที่อยู่ในโป้งเรานะคะ เราจะเป็นเส้นที่เราจะสอด เส้นที่เราจะพาดไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม เราเอาเส้นที่ที่อยู่ในโป้งเราพาดมา สามแบบนี้ ต่อไปก็เส้นที่อยู่นิ้วโป้งเราพาดสาม เส้นที่อยู่นิ้วโป้งพาดสามนะคะ ปลายเส้นนี้นะคะ แล้วก็พาดสาม จากนั้นก็จะมีสี่เส้นนะคะ เราก็จะเอาเส้นที่หนึ่ง พาดมาลงตรงนี้ ทีนี้ก็เหลือสามเส้นนะคะ เราจะเอาเส้นที่หนึ่ง ที่อยู่ด้านบน สอดเข้าช่องนี้ เส้นที่สองเราก็จะสอดช่องเดียวกัน ก็จะโผล่ในช่องถัดไป เส้นที่สามเราก็จะสอดช่องเดียวกัน เราก็จะโผล่ในช่องถัดไปแบบนี้ จากนั้นเราก็พลิกกลับด้านมานะคะ เรามาดึงด้านนี้ ถ้าเราดึงด้านนี้ริบบิ้นจะกระชับได้ง่ายค่ะ จะแน่นจะแน่นง่ายกว่าฝั่งโน้นนะคะ อ่าต่อไปเราก็จะมาสอดเก็บริบบิ้นนะคะ ก็สอดตามแนวริบบิ้นนะคะ วนขวา ก็คือลอดผ่านสามนะคะ สอดให้ครบทั้งแปดเส้นนะคะ สอดตามแนวริบบิ้นเลย จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับ นั้นเราก็พลิกกลับด้านมา ต่อไปเราจะมาทำกลีบ มะลินะคะ อันนี้กลีบที่เราจะสอดนะคะ อันนี้กลีบที่เราจะสอดนะคะ เรานับหนึ่งสองสาม สามนะคะ เราหยิบเส้นริบบิ้นเส้นที่เราจะสอดที่อยู่ในโป้งเรากด จับยืดตรง บิดปลายริบบิ้น แล้วเราก็สอด ช่องที่สาม อันนี้เส้นที่เราสอดนะคะแต่เราจะนับหนึ่งสองสาม แล้วเขาก็จะโผล่ ตรงข้างหน้าอ่า เขาก็จะโผล่ช่องนี้เลย แบบนี้นะคะ ต่อไปเส้นที่สองค่ะทำเหมือนกันจับยืดตรง โค้งปลายริบบิ้นแล้วก็สอด เขาก็จะสอด ช่องถัดมาแบบนี้ เราอย่าเพิ่งดึงแน่นนะคะ ต่อไปเส้นที่สามก็ทำเหมือนกันค่ะ จับยืดตรงโค้งปลายริบบิ้น แล้วเราก็สอด เราก็จะสอดตามช่องมาเรื่อยๆนะคะเรียงตามลำดับมาเลย นี่เขาจะมีช่องอยู่ ทำเหมือนกันทุกแปดเส้นนะคะจับยืดตรงโค้งปลายริบบิ้น จับยืดตรง โค้งปลายริบบิ้นเข้ามาแล้วก็สอด จากนั้นเราก็จะดึงให้กระชับนะคะค่อยดึงทีละเส้น เมื่อเราดูว่าเราดึงเท่ากันแล้วนะคะ เราดึงกลีบเท่ากันแล้วนะคะ จากนั้นเราก็พลิกกลับด้านมาค่ะตาม เก็บริบบิ้น สอดเก็บริบบิ้นที่เหลือเนี่ยนะคะสอดตามแนวริบบิ้นเลยค่ะผ่านลอดสาม วนขวาเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นเราก็จะตัดริบบิ้นที่เหลือนะคะ ใครจะตัดริบบิ้นสั้นกว่านี้ก็ได้นะคะแต่ว่า ถ้าเราตัดสั้นกว่านี้เราจะกลัวว่ามันจะ ไม่ถนัดในการสอดค่ะอันนี้ตัดเจ็ดสิบห้าเพื่อนๆจะตัดเจ็ดสิบสี่ก็ได้ เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบสาม นี่เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งมุกนะคะ โดย เรายังไม่ได้ตกแต่งใบเขียวนะคะเรายังไม่ได้ใส่เหรียญ แต่ถ้าใครจะใส่เหรียญก็เหมือนที่บอกค่ะ กดบีบลงแล้วค่อยสไลด์เหรียญเข้าตามช่อง นะคะ อ่าก่อนที่เราจะตกแต่งมุกนะคะ เราจับแบบนี้นะคะแล้วก็ใช้นิ้วโป้งกด ให้เป็นรอยบุ๋ม แบบนี้ นี่ จากนั้นเดี๋ยวเราจะยิงปืนกาวความร้อนนะคะ เสร็จแล้วดอกมะลิหอมของเรา ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะทุกคนทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติชมหรือว่าคอมเมนต์อะไรมาก็ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ